สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขิงดองนะคะ ขิงดองสามรสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขิงที่เราซื้อมาแล้วต้องใช้ขิงอ่อนนะคะ แล้วเราก็มาซอย ซอยให้มันเป็นแผ่นบางๆค่ะ อย่างนี้นะคะ พอซอยแล้วเราก็ลงไปล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็ลงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ จะมาแช่น้ำเกลือค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำขนาดนี้ ดูนิดนึงก็ได้ ค่ะ ทีนี้เราก็ เอาเกลือให้มันละลาย แล้วเราก็เอาขิงลองไปแช่นะคะ ที่แช่นี่เราต้องการแช่ให้ขิงมันเผ็ดน้อยหน่อย แล้วก็เดี๋ยวขิงมันก็จะอ่อนอ่อนตัวนะคะ มันจะ นุ่มหน่อยนึงค่ะ แช่ไว้สักครึ่งครึ่งชั่วโมง อันนี้เราแช่ไว้แล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ พอครึ่งชั่วโมงได้แล้วเราก็จะมาบีบนะคะ บีบให้แห้งนะคะ บีบแล้วเราก็พักใส่ชามไว้ก่อนนะคะ พอเราแช่น้ำเกลือแล้ว หลังจากแช่น้ำเกลือแล้วเราก็จะมาใส่ เอาน้ำส้มสายชูนะคะ ฉีดให้มันทั่วๆค่ะ น้ำส้มสายชูนี่หมักไว้นะคะ หมักให้ทั่วๆค่ะ หมักไว้สักหนึ่งชั่วโมง ใช้มือบีบก็ได้นะคะ สักหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอหนึ่งชั่วโมงไปแล้วขิงนี่ก็จะกลายจะมีสีชมพูเลยไม่ต้องใส่สีนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เราก็หมักไว้ก่อนนะคะ หมักไว้นี่พักไว้สักหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่เราแช่น้ำส้มสายชูไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะก็จะออกสีชมพูอย่างนี้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใส่สีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำน้ำดองหมักไว้พรุ่งนี้ สีมันก็จะเข้มกว่านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องบีบขึ้นมาบีบนะคะ บีบบีบให้แห้งนะคะ บีบขึ้นมาค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะเอาทัพพีนี่ตวงนะคะ นี่น้ำเปล่านะคะ สามทัพพีค่ะ น้ำปรุงต้องให้ออกหวานหวานนะคะ หวานมากกว่า สองนะคะ สามค่ะ สี่นะคะ สี่ทัพพีค่ะ น้ำส้มสายชู ทัพพีครึ่งนะคะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งไฟนะคะ ทีนี้เราก็มาตั้งไฟ ต้องคนนะคะไม่นั้นน้ำตาลจะติดหม้อหรือจะไหม้ค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ให้น้ำที่นี่เดือดขึ้นมานะคะ ถ้าเรานั่นเราก็ชิมดูก็ได้ค่ะ ว่าให้ออกหวาน นะคะ อืมใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่า ขิงเราก็มีเมื่อกี้เราทำไว้ก็ลองน้ำเอ่อแช่น้ำเกลือใช่ไหมคะ แช่น้ำเกลือบีบแห้งขึ้นมาแล้วก็หมักด้วยน้ำส้มสายชู มันก็มีความเค็มกับความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ทีนี้น้ำเชื่อมตรงนี้เราก็ต้องทำให้หวานค่ะ ให้ออกหวาน แล้วเวลาเรามาลอง มันก็จะพอดีค่ะ ทำกินเองในครัวนะคะ สะอาดค่ะ แล้วก็ปลอดภัย ขิงก็มีสรรพคุณขับลมดีค่ะ เนี่ยเดือดขึ้นมาแล้วน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เย็นนะคะ ต้องให้เย็นก่อนแล้วก็มาราดใส่ในขิงแช่ไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ทีนี้น้ำปรุงอันนี้เย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วเราก็มา ใส่ขิงอย่างนี้ค่ะ เอาให้ท่วมเลยนะคะ ท่วมน้ำขิงเลยค่ะ เอาน้ำให้ท่วมน้ำขิงนะคะ แล้วรองไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยว กดกดลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอาภาชนะ ทีนี้เราก็ ปิดไว้นะคะ ถ้าเราไม่มีฝานี้ปิดนะคะ เราก็ใช้แผ่นฟิล์มอย่างนี้ค่ะ ปิดเอาไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้สาธิตให้ดูนะคะ แต่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ ทีนี้เราทำให้ ดูเป็นตัวอย่าง นะคะ เวลาเราเอาน้ำเชื่อม เอาน้ำที่ปรุงเนี่ยใส่ลงไปก็ต้องให้ท่วม ให้ท่วมน้ำขิง ไอ้ท่วมขิงเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น วันเดียวก็ทานได้แล้วค่ะ พรุ่งนี้ออกมาทานก็จะอร่อยมาก หวานกรอบเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้ะ